ค่ะแล้วลำดับถัดมานะคะจะมา ในเรื่องของ ผู้สูงอายุที่มีสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็มีอายุยืนนะคะ
อันนี้เนี่ยมีไม่ได้
วันนี้เราได้รับการคัดเลือกมาจำนวน 3 ท่านนะคะ
เอาเธอถึงเอาเธอถึง นี่สองคนได้แล้ว
เรียนเชิญท่านนายกมอบรางวัลของขวัญของชำร่วยให้กับผู้สูงอายุทั้ง3ท่านด้วยนะคะท่านแรกได้แก่นายหญิงโพชัยค่ะอายุ 94 ปีนะคะท่านอยู่บ้านเลขที่ 36 หมู่ที่ 6 ค่ะ ท่านมาไหมคะ
ครับผมครับผมเอาละฮะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาสักนิดโอเคขอบคุณครับ
มานะคะ
โอ้
ท่านอยู่อ๋อค่ะเชิญค่ะ
ย
อยู่ด้านซ้ายของท่านนายกค่ะ ท่านอายุ 94 ปีนะคะอยู่บ้านเลขที่ 36 หมู่ที่ 6 นะคะนายหญิงโพธิใจค่ะ
เชิญครับเชิญ
ค่ะลำดับที่2นะคะ นายเสากระสวยทองค่ะ ท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะอายุ 91 ปีอยู่บ้านเลขสุขภาพดีนะคะและสุขภาพแข็งแรงนะคะอายุยืน ค่ะขอบคุณค่ะ และอีกคนหนึ่งนะคะ
ครับ
ยายบุญ สร้อยสนนะคะอายุ 91 ปีค่ะอยู่บ้านเลขที่ 11 หมู่ที่ 5 ค่ะ
สวยทุกคน สวยไปหมด
ยายบุญอยู่ตรงไหน
เหลือน้อย <laughs> วงเล็บ
อ้าวนะคะ ยังไม่กล้าเดินเลยคุณยายมา
สาวน้อย
แล้วก็สุขภาพแข็งแรงจริงๆค่ะเดินเหิน แล้วสวยด้วยค่ะเรียนเชิญค่ะ ตบมือนิดนึงค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะเรียนเชิญท่านนายก เรียนเชิญท่านนายกค่ะ ลำดับถัดมานะคะท่านจะได้ชมการแสดงนะคะของ ลำพระนางค่ะ ขอบคุณท่านสทค่ะ ขอแรงยกคนค่ะ
โชว์ข้องจากเล็กน้อยนะคะว่าความเป็นมาอย่างไรนะคะ ลำขนางช้อนกุ้งโชว์ข้องเนี้ย มีที่ตำบลวันยาวแห่งเดียวนะคะที่อื่นไม่มีนะคะ มีขึ้นเพราะว่ามีกลุ่มจักสานตำบลวันยาวได้รวมกลุ่มกันฟื้นฟูภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะทำจักสานไม้ไผ่ตั้งกลุ่มเมื่อ 2546 เราได้ชักชวนผู้สูงอายุที่มีภูมิปัญญาท้องถิ่นมานั่งจักสานสิ่งจักสานที่มีหลายชนิดนะคะมีกระบุงกระจาดตะแกรงเข่งตาลีไม้คานตะแหลก ข้องคอกลมและข้องคอบาขนางเราก็เลยนึกถึงเพลงลำวงรอบโคนไม้ที่หนุ่มสาวสมัยก่อนหนุ่มสาวชาวบ้านค่ะเล่นกันในเทศกาลต่างๆเอามาประยุกต์เข้าด้วยกันเป็นลำขนางช้อนกุ้งโชว์ข้องค่ะขออภัยนะคะถ้าไม่สวยไม่งามแต่เป็นความภูมิใจของพวกเราที่ได้คิดค้นภูมิปัญญาชาวบ้านตำบลวันยาวค่ะขอแนะนำชื่อผู้แสดงนะคะ นางลูกเจี๊ยบมโนกิจนะคะ นางมาลีบรรเทาวงศ์ค่ะ ก็นางเวียงมาเพ็งค่ะ นางบุญนาคแซ่เตียวค่ะ นางอุไรฉาเขียนค่ะ นางสง่าวิชาค่ะ ขอเป็นกำลังใจด้วยนะคะสูงอายุถึงรำไม่สวยแต่รำด้วยความเต็มใจค่ะขอบคุณค่ะเชิญแสดงได้แล้วค่ะเชิญชมได้ค่ะ ขอเพลงเลยค่ะ
ช่อมะลิคนดีของพี่ก็มาสวยจริงนะสุดาแก้มแดงสวยจริงนะสุดาแก้มแดง โอ้จันไปไหน ทำไมจึงไม่ส่องแสงเดือนก็แสงแสงสว่างเมฆน้อยลอยมาเมฆน้อยลอยมา ดอกฟ้าจะร่วง ปลิวลอยรา ดอกฟ้าจะโรยเมื่อลมโชยมาพัดพาลม คนรักเราสิ้น ดอกฟ้าพลัน เคยตกกลิ่นหอมสลัดตรึงใจ ยังไม่ทันไรก็ร่วงโรยรา ยวนยาเลยวนยาเล หัวใจว้าเหว หัวใจเก๋ไปหาใคร จะซื้อเปลยวน ที่ได้ย่อนย่อน จะเอาดอกฟ้านอนไว้เช้าไว้เย็น
อันนี้ดีใจนะคะ ที่พวกเราจะได้ออกไปช้อนกุ้งกันนัดกันมาช้อนกุ้งค่ะ จะเดินทางไปช้อนกุ้งก็ดีใจค่ะ มารวมตัวกันก่อนนะคะ
ช่อมะลิ คนดีของพี่ก็มาสวยจริงนะสุดาแก้มแดงสวยจริงนะสุดาแก้มแดง โอ้จันทร์ไทย ทำไมจึงไม่ส่องแสงเดือนมาแฝงแสงสว่างเมฆน้อยลอยมาเมฆน้อยลอยมา ดอกฟ้าจะโรย โอ้พยอมโรยรา ดอกฟ้าจะโรยเมื่อลมโชยมา ดอกฟ้าพลัด เคยส่งกลิ่นหอมสลับตรึงใจ ยังไม่ทันไร
ช้อนเลยค่ะช้อนกุ้งค่ะ ช้อนกุ้งท่านี้เป็นท่าที่ผิดนะคะ ยังไม่ได้กุ้งสักตัวเลยค่ะ เพราะท่านี้ท่าที่ผิดค่ะ
ซื้อ ที่ได้ จะเอาดอกฟ้านอน
เอาตบมือหน่อยข้างหลังตบมือหน่อย ตบมือสวยครับ
จบนะคะ